อันเนี้ยอันเนี้ยคือประเด็นว่าสุดท้ายคนฟังคนที่นั่งดูอยู่ก็ต้องตั้งสติเหมือนกันเพราะบางทีมันก็จะมีความด่วนตัดสิน
อืม ใช่ใช่ อืม
โดยภาพลักษณ์ของแต่ละคน ซึ่งถ้าทำแบบนั้นมันก็อาจจะไม่แฟร์เอาจริงๆอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
อืมอืม ใช่
ที่คุณไอซ์เขาแบบว่าชี้หน้าแปะป้ายใครไปก่อนอะ
อืมอืม
ตอนยุคโควิดเนี่ยก็ทำมาไม่น้อย
อ่า
แล้วพอสุดท้ายโดยเฉพาะในช่วงยุคโควิดเนี่ยนะ สุดท้ายพอมันถูกพิสูจว่าไม่ได้เป็นอย่างที่กล่าวหาเขาก็ไม่ได้ต้องมารับผิดชอบอะไรนะ
ก็ไม่มีเออมาขอโทษขอโทษอะไรใช่
เออใช่คือคือวิถีสไตล์เขาอ่ะก็คือกล่าวหาแรงๆไว้เยอะๆๆแล้วก็
อืม
คนฟังมันก็มันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออแต่ก็มันคนดูก็ต้องกระตุกตัวเองอยู่เสมออะว่าเอ้ยแฟร์หรือเปล่า
อืม
ที่ตอนนี้มันก็ยังไม่ถูกพิสูจ
ใช่
อืมคือที่คุณสุชาติพรั่งพรูเนี่ยคือไม่ว่าอดีตเขาจะอะไรยังไงเราไม่รู้อะนะแต่เราเข้าใจไอ้ความรู้สึกแบบนี้นะ
ใช่ อืมอืม
ความรู้สึกของการแบบโดนแปะป้ายไปก่อนเสร็จแล้วก็แบบโดนสังคมแบบลุมไปแล้วโดยที่เรื่องมันยังไม่ถูกพิสูจน์อ่ะ
ป้ายผิดก่อนอืม ใช่ใช่ ใช่
ก็นั่นแหละค่ะก็ก็ย้ำว่าไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรกที่
ของคุณไอซ์ใช่ไหมคะที่ที่ทำแบบนี้
ที่มันเกิดอะไรแบบนี้คือถ้าถ้าถ้าย้อนไปเรื่องโควิดเนี่ยก็
เลื่อนลอยมากเป็นการกล่าวหาแบบเลื่อนลอยมากๆเลยอะแล้วสุดท้ายเออใช่ใช่แล้วสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้มารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูด
ก็ไม่น้อยนะคะ โบยังเคยโดนเองเลยค่ะเออ อืม
หลายครั้งไม่ใช่แค่คุณไอซ์ด้วยคุณธนาธรด้วยจำได้ไหมที่พูดเรื่องเต็มแขนแล้วก็กล่าวหาคุณอนุทินว่าโกหกประชาชน
อ่า อ่าอ่าเรื่อง คืออะไรแบบนั้นน่ะเพราะฉะนั้น
มีไม่มีไม่มีทางเป็นไปได้หรอกที่คุณจะมาร้อยล้านได้ภายในปีนี้แล้วสุดท้ายเขาทำได้
เพราะใช่ใช่
คุณธนาธรก็ไม่เคยออกมาขอโทษคุณอนุทินนะ
เพราะเพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องแบบว่าระวังเหมือนกันแหละอะไรที่แบบออกมาจากปากของคนที่วันนี้ยังดูภาพลักษณ์ว่ายังไม่มีอะไร
ใช่ ใช่ อืม
ที่เป็นแปดเปื้อนเพราะว่าเพิ่งเข้ามาสู่การเมืองแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะแบบไปชี้หน้าใครได้แบบกล่าวหาก่อนพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่
อืม